แล้วครับ
ใต้เติมตัดมามาเร็ว
เขามาใต้แล้วใต้วิดีโอไรใต้หมดแล้วออกแบบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับตอนนี้โครงการ
เอาผีทำเว็บไซต์อะ
อีกห้าปีข้างหน้าจะเปลี่ยนนะทีนี้ ต่อไปจนก็มาอีกห้าปีข้างหน้าป่าโลป่าไรมาจะเปลี่ยนเลยครับ
เราจะมาเราจะมา
ไม่ช่วยหลานเลยเอก
สักครู่สักครู่
แต่เราก็พยายามเน้นธรรมชาติอะไร
น่าน้ำตกก่อน
เพราะว่าถ้าว่า
เอาเอาอะไรอะ
ความเจริญมากมากนักเร่งกัน
เออ
ธรรมชาติมันจะเสีย
ธรรมชาติเสียใช่
ก็เลยว่าเน้นธรรมชาติให้มากที่สุด
คะ
ตรงนี้ช่วยมากเลย
อันเลยว่าตำเสื้อเห็นไหมแต่เด็ก
ครับ
แต่เด็กขึ้นไม่ไม่ผมว่าโอ้บายเพราะว่านั่นนั่น
มันไปไม่ถึงใจมัน
มัน คนมัน ความเจริญเข้า
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วยกดให้
ถึงสวยมากเลยใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะใต้ตรงนี้ให้พี่
เออนี่ผมบนนี้จุ้งว่าเราไปใต้ได้ข้างหลังดู
ตรงนี้ช่วยว่า
กิน
เออนี่ได้โอ้ยเลยอันเละอันเละอันเละมาต้าน
มุมจุ้งวักลั่นนี่
วันนี้ในๆก็มากับเพื่อนก็แล้ว
เอกเอกก็เหมือนรู้ตรงที่ตรงนี้
เอาปลาสักปาก
ได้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 
มานี่เร็วเร็ว
ดำ ดำเฟซไม่เปิด เอ๊ะกระดิ่งมาเปิดเฟซได้ที่